ระดมทุกภาคส่วนของสังคม ร่วมกันหาคำตอบ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Thailand Soft Power ผมสแตมพรวสิน Ambassador The Little B Club ครับ
ผมเล้งณัฐพลนินดอนหวาย นักแสดงจากซีรีส์วายพีเรียดลอยแก้วครับ
นี่วันนี้เรามาเป็นคู่จิ้นเลยนะครับ จริงๆเราก็เป็นนักแสดงซีรีส์วายที่เพิ่งได้รับรางวัลซีรีส์วายส่งเสริมวัฒนธรรมยอดเยี่ยมนะครับจาก Asia Top Award ก็ไม่แปลกใจเลยครับทำไมเรามาอยู่ที่นี่เพราะว่าเราสนับสนุนสินค้าไทยซอฟต์พาวเวอร์เนาะพี่สแตมอยากรู้แล้วว่าน้องเล้งก็แบบวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นใครครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผู้นี้นะครับเขาเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรอ่ะ
อืม
เราไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับ คุณธนิดาหลักทองหรือคุณตั้มครับ เชิญเลยคร
อั่า
บ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ับ
คุณตั้มครั
ะ
เชิญตรงกลางเลยครับ
บเชิญตรงกลางได้เลยครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอยากให้พี่ตั้มเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าพี่ตั้มเป็นใครมาจากไหน
สวัสดีค่ะ
อืม
ครับผม
ค่ะ ชื่อธานิดาหลักทองนะคะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ
โอ้เอาเป็นว่า
อ่า
อืม
โปรไฟล์นี่ไม่เบาเลยนะเลยแบบอืม
คือ จุดพลิกผันยังไงครับ ที่ทำให้คุณ คุณตั้มอะครับ มาใช้สบู่อัดก้อนครับ
อ่า
ค่ะ ก็เลยโทรหาพี่ที่เขาแนะนำนะคะ พี่หนิง
ครับ
นะคะ เขาแนะนำให้ เขาแนะเขาเขาเป็นคนแนะนำให้ใช้สมุนไพรนะคะ
ครับผม
ครับ
อัดก้อนตะวันเดือน
อ๋อ
อืม
ค่ะ
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างครับคือพอได้ใช้แบบสูตรแรกเลยอยากรู้ว่าคุณตั้มได้ใช้สูตรอะไรเป็นสูตรแรกครับ
ที่สูตรแรกนะคะที่ใช้ก็คือสูตรฟ้าทลายโจรค่ะนี่สูตร
อ่
อื
นี้นะคะ
าไหนน้องเล้งดูซิอันไหนฟ้าทลาย
ม
สูตรนี้ค่ะ
โจร
โอ้
สูตรนี้ค่ะ
โอ
โห
้
คือ เราเรามีมีกี่สูตรนะครับสี่สูตรใช่ไหม
ใช่ค่ะสี่สูตรค่ะ
แล้วคือแต่ละสูตรนี้คือแตกต่างกันยังไงครับเช่นน้ำนมข้าวกับ
อืม
ฟ้าทะลายโจรครับ
น้ำนมข้าวเนี่ยช่วยทำให้ผิวอ่อนนุ่มนุ่มนวลนะคะ
อืมครับผมแล้วสูตรต่อต่อไปครับมีอะไรอีกบ้างครับน้ำนมข้าวนุ่มนวลละผิวอ่อนนุ่มนุ่มนวล
ค่ะ
อ่า
ละ
ค่ะอันนี้ สูตรว่านนางคำนะคะ
อืม
ครับ
อันนี้ช่วยอะไรนะครับว่านางคำ
แล้วก็
อันนี้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องอ ช่วยทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ
แข็ง
ครับ
ค่ะ
แรง
แล้ว
ตัวนี้
นางแซงล่ะครับ
นางแซงนี่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องอทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็
อื ม
อืม
ช่วยทำให้ ผิวที่บอบบาง เนี่ยทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น
อ่
ครับผม
ค่ะ
าสุดท้ายอ่ะเหลือฟ้าทลายโจรใช่ไหมใช่ไหมหรือว่า
ฟ้าทลายโจร
แนะนำแล้ว <laughs> เป็นไรอ่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> พี่ลืมพี่ลืมขอโทษขอโทษงั้นอืม
อ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวลองทดลองให้พี่สแตมหนะครับ
เนี่ยอย่างผมเนี่ยเป็นนักแสดงเนาะแล้วก็แบบทำงานบ่อยแล้วแบบเหมือนผิวจะแห้งอะไรเงี้ยเลยอยากรู้ว่าแบบผมควรใช้สูตรไหนดีอะครับพี่ตั้ม
ค่ะ อ่า
ครับ
ต้องสูตรฟ้าทลายโจรเลยค่ะ
ฟ้าทลายโจร
อ๋อ
ค่ะใช่
ใช่ไหม
ให้ช่วยถูไหม
ค่ะ
<laughs> ได้นะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเราจะใช้ถูกวิธีหรือเปล่าต้องให้แบบคุณตั้มสาธิตก่อน
เดี๋ยวลองนะคะ
ครับผม
เนาะหลักการใช้อันแรกคือต้องทำอะไรบ้างครับพี่ตั้มครับ
ค่ะหลักการใช้อันแรกนะคะต้องผิวแห้งค่ะ
ต้องผิวแห้งคือหลัก
อืม
ใช่ค่ะใช่
การใช้
ผิวไม่แห้งใช้ได้ไหม
ค่ะ
ใช่
ครับ
ผิวผิวไม่แห้งไม่ได้ค่ะต้องผิวแห้ง
เออ
แปลว่าแล้วแต่ผิวแบบใครเนาะใช้แบบนั้น
นะ อ่า แล้วก็ใช้กับน้ำ อาร์โอ
ครับ
น้ำที่มีโมเลกุลเล็กนะคะ
ครับผม
อืม
อ่า
อืม
อ๋อแปลว่าเราต้องให้ฟองประมาณนี้เลยใช่ไหมครับลดเยอะกว่านี้เราใช้
ต้องเป็นเนื้อครีมค่ะเวลาถูใช่ค่ะ
เป็นเนื้อครีม งั้นขอแบบแบบเยอะกว่านี้ได้ไหมจริงๆมันต้องเยอะกว่านี้ไหมหรือว่ายังไงหรือประมาณนี้แหละ
อืม
ก็ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมครับผม
อ่าได้ค่ะ
เพราะว่าแบบท่านผู้ชมจะได้เห็นแบบชัดๆเลยเนาะว่าแบบว่าแบบมันจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้
ครับผม ว่า ใช้จริงแล้วก็เห็นผลจริง
ใช
เห็นไหมคะ
ลองดูลอ่งดูลองดู
พอถูเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะซึมเข้าผิวของเราเลยเห็นไหมคะ
ได้ครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ
อ่าเห็นไหมคะ
นี่ไงมันก็จะเป็นแบบขาวๆเป็นฟองๆก่อนใช่ไหมนี่นะครับ
อ่า แล้วก็จะซึมเข้าผิวของเราเลย
ครับ
อืมเดี๋ยวลอง
ค่ะ
สมุนไพรอัดก้อน
ดมก่อนนะ
อ่าลองดมเลยค่ะ
ครับกลิ่นหอมมากเลย
โหชอบกลิ่นแบบว่ากลิ่นคือ
หอมไหมคะ
ใช่
มีความแบบออร์แกนิกมากๆแล้วก็แบบ
ใช่
ใช่ค่ะ
สมุนไพรไม่มีการแต่งกลิ่นเลยนะ
มีความ มีความแบบเป็นธรรมชาติก็เหมือน
อืม
ฟ้าทะลายโจรก็เหมือนฟ้าฟ้าทะลายโจรเป็นต้นมาเลยอะ
ใช่ คืออยากรู้ว่าแบบว่าเนี่ยใช้แขนแล้วอ่ะมันใช้ได้ทั่วร่างกายเลยไหมอ่ะพี่ตั้ม
ใช้ได้หัวจดปลายเท้าเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอลองอะไรหน่อยได้ไหมคือแบบว่า
<laughs>
คืออยากรู้ว่าแบบผมอยากใช้กับน้องเล้งอะแบบอยากทาหน้าน้องเล้งอะน้องเล้งน่าจะเหมาะกับอะไรอะครับผม
คือ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถามก่อนนะครับคือถ้าเราใช้แล้วเราต้องล้างออกด้วยไหมครับ
อ๋อเออเออใช่
อ่า ใช้แล้วล้างออก สามถึงห้า นาทีก็ล้างออกได้ค่ะ
อ๋อแปลว่าแบบนี้ก็คือแบบการล้างออกก็คือเหมือนแบบว่าอย่างนี้ได้เลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
อืมงั้นขอลองกับหน้าได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
ลองกับหน้าอย่างน้องเล้งเนี่ยน่าจะเหมาะกับสูตรไหนครับเดี๋ยวผมจะลองกับน้องเล้ง
อ่ะ อ่ะ
ฟ้าทลายโจรเหมือนกันค่ะ
อ่ะลองดูครับ
อ่ามาอะไรโจร
อ่า
ได้ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอลอง
มามาถูให้เลย <laughs>
ลองไหมคะ
ได้ครับผมอยากอยากลอง
เอามามามา
อ่า
ลองฟ้าทะลายโจรกับน้องเล้งนะครับก็คืออย่างนี้ใช่ไหม
ถูเลยค่ะ ค่ะ
โอ้เยอะไป
อุ๊ย
ได้แล้วก็ถูอย่างนี้นะครับ
ถูให้เป็นเนื้อครีม
อ
ให้เป็นเนื้อ
นะคะ
ืม
ครีม
ค่ะ
เห็นไหมมันจะไม่เหมือนฟองทั่วไปเนาะ
กลิ่นกลิ่นหอมมากเลยต้องยอมรับ
พอละค่ะ
นี่
ค่ะ
เห็นไหมพอถูไปอ่ะมันจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะครับผมงั้นเดี๋ยวขออนุญาตพี่ตั้ม
ครับผม
ค่ะ
นะครับผมอันนี้ไม่ได้สวีทกันเลยนะอันนี้แค่
ค่ะ
อ่ะลองดูลองดู
แบบมา ลองให้ดู
ลองดูอ่ะ
โอเคนะครับ
แต่กลิ่นหอมมากเลยนะ
นี่ยังไม่ได้ทาเลย
<laughs>
<laughs> อ่าเป็นไงเป็นไงอ่าลองดูลองดูขออนุญาตนะครับอ่าโอเค
อ่า
ค่ะ
อ่ารู้สึกยังไงครับ
ก็ รู้สึกดีครับที่จะแต้มถูให้
<laughs> อันนี้สิถามว่าอันนี้สิเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ครับก็กลิ่นหอมดีชอบครับ
กลิ่นหอมเนาะเป็นแบบฟ้าทลายโจรแล้วก็
ค่ะ
ครับจากที่พี่ตั้มได้ทดลองใช้ครั้งแรกครับแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ
ผิวนุ่มนวลค่ะ
อืม
อืม
รูขุมขนกระชับ
ได้ครับแล้วพอเห็นแบบว่าเป็นแบบสมุนไพรอะไรแบบนี้เนาะก็เลยอยากรู้ว่าแบบว่าคือไปหามาจากไหนอะแล้วแบบใครเป็นคนหาแล้วรายได้เนี้ยไปสู่ที่ใครบ้างอะไรเงี้ยครับ
สมุนไพรอัดก้อนตะวันเดือนเนี่ยนะคะเกิดจากความตั้งใจและการค้นคว้าของคุณลุงแดงท่านอาจารย์มงคลรัตน์ตะวันเดือนค่ะซึ่งเฝ้าศึกษาแล้วก็วิจัยสมุนไพรเนี่ยมานานกว่าถึงสี่สิบปีเลยนะคะโดยเลือกใช้สมุนไพรที่เติบโตเองตามธรรมชาตินะคะอย่างนางแซงซึ่งต้องเป็นต้นที่มีอายุเนี่ยมากกว่าสิบปีเลยนะคะจึงจะนำมาใช้ได้ขณะเดียวกันเนี่ยสมุนไพรสำคัญอย่างอื่นนะคะอย่างเช่นฟ้าทะลายโจรว่านนางคำและน้ำนมข้าวเนี่ยก็ได้มาจากเกษตรกรในท้องถิ่นที่ปลูกในพื้นที่ปลอดสารเคมีนะคะ เรื่องนี้ช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจได้ค่ะถึงคุณภาพที่ปลอดภัยแล้วก็ยังเป็นการสร้างรายได้หมุนเวียนกับสู่ชุมชนอย่างแท้จริงเลย
ค่ะ
อ่า
อืม
ค่ะ
วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษไหมครับ
มีค่ะวันนี้มีนะคะก็คือปกติแล้วเนี่ยสี่ก้อนนะคะ หนึ่งพัน บาท
อ่า
อืม
แต่วันนี้ค่ะพิเศษที่สุดเลยค่ะสี่ก้อน
นี่เลย
ลดเหลือเก้าร้อยค่ะ
ครับ
โอ
แล้วก็แถม้อีกสองก้อนเล็กด้วยค่ะ
ผม โอ้คุ้มมาก
คุ้มมากๆจากพันหนึ่งลดมา
เหลือเก้าร้อยแล้วยังแถมก้อนเล็กอีกสอ่งก้อนนะครับผม
หนึ่งหนึ่งร้อย ใช
ใช่ค่ะ
ติดต่อได้ที่ไหนอะแบบคุณผู้ชมสนใจแล้วตอนเนี้ย
ใช่
ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ แปด สอง สี่ สอง เก้า สาม ห้าค่ะ
อ่าอ่าน้องเล้งลองย้ำโปรอีกสักรอบได้ไหมครับผมมีอะไรบ้าง
อ่าอ่า ครับก็วันนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับจากราคาปกติสี่ก้อน หนึ่งพัน บาทนะครับลดเหลือเพียง เก้าร้อย บาทแถมตัวทดลองมาด้วยนะครับ
ใช่ติดต่อได้ที่ไหนนะครับขออีกรอบครับ
คุ้มที่สุดเลยนะครับ
เบอร์ศูนย์ หก สี่ แปด สอง สี่ สอง เก้า สาม ห้าค่ะ
อาเอาเป็นว่าตอนนี้ก่อนจากกันไปนะครับมีอีกหนึ่งพิธีกรนะครับอยากเชิญพี่เอมม่านะครับพิธีกรสายดุสายตรงไปตรงมานะครับ
อ่ืม สวัสดีครับพี่เอมม่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวยนะอยากสวย
แซวครับแซว
อย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งซื้อขอซื้อก่อนเลยสำหรับโปรนี้
ได้เลยโอ้
ขายให้ไหมคะโปรนี้ เก้าร้อย บาทได้สี่ก้อนพร้อมกับของแถมอีกสองชิ้น
สองชิ้น
ส่งฟรี
อืม
ใช่ครับ
ทั่วไทยด้วยนะคะ
แถมส่งฟรี
โหส่งฟรี
ใช
ด้วย
ด้วย
่
ส่งฟรีได้ให้น้องเล็กไป้ส่ง
โอ
เออ
ให้ฟรีได้ไหม
เอ
เอ
ได้
อหรือจะ
ได้
ก็ได้นะครับ
ไปส่งให้พี่
อ หรือสแตมกับเลงก็ไปส่งด้วยกันเลย
เออไปส่งด้วยกันเลยต้องไปถูให้เลย
เออ ครับผม
อาจต้องใช้สบู่เปลืองหน่อยนะคะถ้าส่งคนนี้ไปเอาละค่ะคุณผู้ชมอยากได้โปรดีๆแบบนี้นะคะสามารถสั่งซื้อมาได้ที่นี่ที่เดียวทางททบห้านะคะที่คุณผู้ชมจะได้ทั้งในการช่วยเหลือชุมชนช่วยให้คุณพี่เขามีรายได้นะคะและที่สำคัญนะคะชาวบ้านต่างจังหวัดเนี่ยเขาได้มีรายได้
ครับ อืม ครับผม
โอ
ใช่ครับ
ด้วย
้
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะของรายการ Talk Together สนทนาปัญหาประชาชนในช่วงของ
ครับ
Thailand Soft Power ต้องขอขอบพระคุณสำหรับทุกยอดการสั่งซื้อและทุกยอดการติดตามรับชมนะคะสามารถที่จะติดตามย้อนหลังได้ทาง YouTube เช่นเดียวกันด้วยนะคะวันนี้เราทั้งสี่ คนขอลากันไปก่อนขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณเสื้อผ้าจากร้านปัดบ้านผมครับ